รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
The Destination.
สนับสนุนโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล คุณคือผู้ให้ทุกการให้ให้คุณค่าที่ยั่งยืน
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Destination ประทับใจที่ปลายทางค่ะ วันนี้นะคะเราไม่ได้พาไปเที่ยวค่ะ แต่ว่าจะพาไปกิน ไปกินถึง สอง ร้านด้วยกัน อยู่ที่ซอยรามคำแหง หนึ่งร้อยสิบ นี่เองนะคะ ร้านแรกบอกเลยว่าเป็นร้านอาหารทางเลือกใหม่ค่ะ เป็นเมนูที่มาจากโปรตีนแมลงนั่นเอง ส่วนอีกร้านหนึ่งเป็นคาเฟ่ค่ะ คาเฟ่สำหรับคนรักโลก โอ้โห สวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีครับคุณเนยครับใช่ครับ
นี่น้องอาร์ตใช่ไหมคะ นี่ก็คือน้องอาร์ตนะคะ เป็นเจ้าของร้าน Bounce the Taste of Cricket นั่นเองค่ะเห็นชื่อร้านมีคำว่า Cricket ต้องเป็นอะไรที่มันเกี่ยวกับจิ้งหรีดใช่ไหมคะ
อืม ครับ ใช่ ใช่ครับ
เหมือนได้ยินเสียงด้วยนะเนี่ย
นี่เลยฮะกำลังดูอยู่เลย
นี่หรอน้องอยู่ในนี้หรอ
เลี้ยงเป็นให้เห็นว่าตัวมันเป็นยังไงอย่างเงี้ยครับเพราะว่าบางทีแบบคนนึกถึงจิ้งหรีดมันอาจจะแบบเห็นเป็นใช่หรือบางทีแบบเฮ้ยมันจะน่ากลัวหรือเปล่าอย่างเงี้ย
อ๋อ เอ๊ะหน้าตาเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ใช่ไหม อืม แล้วอยากรู้ว่าร้านของเราอะค่ะ
ก็เลยเลี้ยงอย่างนี้เลย
เกี่ยวข้องอะไรกับจิ้งหรีดคะ
เอ่อเราใช้ทุกเมนูในร้านเนี่ยครับจะใช้ผงจิ้งหรีดมาเป็นวัตถุดิบหมดเลยครับตั้งแต่แบบเบอร์เกอร์ยันไปจนถึงเครื่องดื่มของห้วานหมดเลยครับ
อ๋อ อู ทำไมถึงต้องใช้ผงของเขาอะคะ
มันเรียกว่ามันดีต่อสุขภาพครับมันเป็นแบบ superfood เลยตัวผงโปรตีนจิ้งหรีดเนี่ยแล้วก็
โอ้ อ๋อ
มันได้ประโยชน์ในเรื่องของดีต่อโลกอะไรเงี้ยด้วยเพราะว่าเขาใช้ทรัพยากรน้อยแล้วก็โปรตีนมันสูงเป็นแบบเป็นโปรแหล่งโปรตีนแห่งอนาคตเลยครับที่ทั่วโลกเนี่ยกำลังให้ความสนใจ
อ่า อืม แล้วเราได้มีการเลือกมาว่าต้องเป็นจิ้งหรีดสายพันธุ์ไหนอะไรยังไงถึงจะแบบมีโปรตีนที่สูงที่สุด
มีมี มีครับก็คือตัวนี้เลยที่เราเห็นข้างในเป็นสายพันธุ์นี้
อืม ค่ะ
เรียกว่า House Cricket หรือว่าจิ้งหรีดขาว
อ่า
จะเป็นสายพันธุ์ที่มีไขมันเนี่ยต่ำสุด แล้วก็มีโปรตีนเนี่ยสูงสุดครับก็เลยเลือกืพันธุ์นี้มาใช้
อ๋อ อ ม อะไรอย่างจิ้งหรีดที่เราเอามาทำเป็นผงโปรตีนจิ้งหรีดนี่คือได้มาจากที่ไหนอะคะ
เราเนี่ยจะมีฟาร์มที่เรารู้จักกันเป็นความตั้งใจแรกของเราที่เราอยากจะช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับเกษตรกรเนี่ยครับ
อ๋อ
แล้วเราก็พบว่าในประเทศไทยเนี่ยมีคนเลี้ยงจิ้งหรีดอยู่ค่อนข้างที่จะเยอะ สองหมื่นกว่าฟาร์มเลย
อืม หูเยอะมาก
ใช่ ถ้าเราเนี่ยสามารถเข้าไปช่วยเขาในการที่จะพัฒนาคุณภาพให้กับเขาได้
อืม อือหือ
คือไปถึงแบบสามารถส่งออกได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็น่าจะทำให้แบบเขามีรายได้เพิ่มขึ้น แล้วก็คุณภาพชีวิตเขาก็คงจะดีขึ้นอย่างเงี้ย
จิ้งหรีดที่ได้มาเนี่ยเราไปทำเป็นเมนูอะไรได้บ้างอะคะ
อืม ลองไปดูข้างล่างเลยครับ มีทั้งเมนูอาหาร มีทั้งขนม
ไปดูกันค่ะ นี่คือผลิตภัณฑ์จากจิ้งหรีดทั้งหมดเลยเหรอะครับเนี่ย
ใช่ครับทั้งหมดเลยเนี่ยทำจากจิ้งหรีดหรือว่าผงโปรตีนจิ้งหรีดหมดเลยครับ
อืม อ
อืมอ่าเริ่มจากตัวแรกเลยแล้วกันครับ
ืม
ก็คือข้าวแตน
อืม
อย่างตัวเนี้ยครับ เราเนี่ยก็ไปหาวิสาหกิจชุมชนนะครับ ที่ผลิตข้าวแตนเพื่อที่เราจะได้ช่วยเขาด้วยคนรุ่นใหม่
อืม
อาจจะไม่ค่อยแบบรู้จักแล้วว่ามันคืออะไรหรือว่าไม่เคยทาน
อ่าฮะ
เราก็อยากจะทำให้เป็นขนมที่ดีต่อสุขภาพได้นะ
อ๋อ มาทางด้านนี้บ้างตรงนี้คืออะไรเอ่ย
นี้อ่าตัวต่อไปเรียกว่าอัลมอนด์ทูเล่ครับ หรือว่าเป็นบิสกิตอัลมอนด์สไตล์ฝรั่งเศสครับอันนี้
อืม อ่า
จะเป็นบิสกิตบางกรอบที่ทำมาจากอัลมอนด์ slice เราใช้น้ำตาลช่อดอกมะพร้าวในการให้ความหวานแทน
โอ้โห
เพราะฉะนั้นมันก็จะมีกลิ่นหอม
อืม
แล้วก็ผู้เป็นเบาหวานเนี่ยก็สามารถทานได้ระดับหนึ่งนะครับอืม
อ่าทำไมถึงต้องทำเป็นชูเล่ด้วยอะคะ
เพราะว่าผงโปรตีนจิ้งหรีดเนี่ยมันใช้แทนแป้งได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยในตัวนี้ครับ
อ๋อ แล้วผงโปรตีนจิ้งหรีดก็คืออันนี้เลยหน้าตาแบบนี้ออกมาเป็นผงอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่เลยครับเนี่ยจะเป็นผงเหมือนกับแป้งเลยแต่แค่สีเทาๆ
อ๋อ
ถ้าเราไม่รู้อ่ะมันก็เหมือนกับเวย์โปรตีนนั่นเองใช่ไหม่
เออ ใช
อันนี้อาจจะเป็น เป็นจิ้งหรีดเป็นตัวๆเลยเผื่อแบบคนที่แบบอยากลอง
แบบ original แท
อ่าใช่ครับอันเนี้ย
้ๆอ่าจิ้งหรีดทอดกรอบ
อันนี้ก็เป็นของวิสาหกิจชุมชนเหมือนกันครับเราก็เป็น partner กับเขาอยู่มันอร่อยมันดีแล้วก็เขาเองก็มีโรงงานผลิตที่มีมาตรฐานหมดเลยนะเราก็ไปเยี่ยมที่โรงงานเขาเพราะฉะนั้นทุกสินค้าในร้านเราอ่ะมันจะต้องแบบสะอาด
อืม ถ้ามาที่ร้านนี้แล้วนะคะก็สามารถนั่งกินที่ร้านได้ด้วย
ใช่
เมนูก็มีหลากหลายเหมือนกันเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างค่ะ
อืม
นี่มาแล้วนะคะเมนูที่มีผงโปรตีนจิ้งหรีดเป็นส่วนผสมอย่างข้างหน้านี้ก็คือที่เมื่อกี้น้องอาร์ตได้เล่าให้เราฟังไป
อืม ใช่ครับ
อ่าอันนี้คือทูเล่
อืม ใช่ฮะเอาทูเล่ตัวนี้ครับ
อ๋อ ออกมาเป็นแผ่นอย่างนี้
แล้วก็อันนี้ก็เป็นข้าวแตนสองรสชาติแล้วก็อันนั้นก็คือจิ้งหรีดทอดกรอบนะครับ
อันนี้มาเป็นตัวตัวเลยทีเดียวนะคะแต่ก็ดูหน้าตาแบบว่าก็น่ากินอยู่นะจะว่าไป อ่ะส่วนอันนี้ล่ะคะนี่เลย
อืม
เป็นเมนูที่แบบเพิ่งทำมาใหม่ๆเลย
ก็อันเนี้ยเป็นเบอร์เกอร์ของเราซึ่งก็จะมีสองขนาดเนี่ยนะครับถ้าคนอยากลองกินหลายๆรสชาติก็สามารถสั่งเป็นมินิได้มันก็จะสามารถเลือกได้ว่าจะเอาอะไรบ้าง
อ๋อ ซึ่งเราก็จะเสิร์ฟมาพร้อมกับสลัดแล้วก็มีเฟรนช์ฟรายด้วย
ใช่ครับ ใช่ฮะ
แล้วตัวผงโปรตีนจิ้งหรีดนี่คือเราไปผสมอยู่ตรงไหนอะครับ
อืมในตัวเบอร์เกอร์อันเนี้ยก็จะอยู่ในขนมปังครับที่มีผงผสมเข้าไปด้วย
อ๋อ
แล้วก็ในระหว่างเนื้อกับชีสเนี่ยก็จะเป็นอีกชั้นหนึ่งที่เราใส่ผงเข้าไปด้วยมันก็จะแบบเพิ่มความนัวอูมามิเข้าไปตอนกัดครับอืม
อืม นี่ แล้วอย่างเฟรนช์ฟรายนี่มีจิ้งหรีดผสมด้วยป่ะครับ
มีครับจะเป็นตัว seasoning ซึ่งอันเนี้ยเป็นผงจิ้งหรีดรส
อ๋อ
smoked paprika ในร้อยเปอร์เซ็นต์ของผงเนี่ยเราใช้ผงจิ้งหรีดเนี่ยประมาณแบบมากกว่าหกสิบเปอร์เซ็นต์เลย
โอ
เพราะฉะนั้นกินเข้าไปก็จะแบบ
้ มันช่วยปรุงรสนิดนึงอืมเรียกว่าเอาไปทำเมนูได้หลากหลายมากๆเลยก็เหมาะนะสำหรับใครที่เหมือนแบบอยากจะลดการบริโภคสัตว์ใหญ่ก็สามารถหันมาลองกินจิ้งหรีดได้หรือว่าอยากที่จะได้โปรตีนมากขึ้นก็ใช้ผงโปรตีนจากจิ้งหรีดก็คือถือว่าได้โปรตีนที่มากกว่าการบริโภคโดยทั่วๆไปด้วย
อร่อยขึ้นใช่ ครับ อืม อืม
แล้วตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรพิเศษไหมครับ
มีพิเศษสำหรับนักเรียนนักศึกษาครับ
อืม
ทุกเมนูเนี่ยลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไปเลย
อ๋อ
แล้วก็น้ำปั่นครับก็ลด
ครับผม
ยี่สิบ บาท
อ่า
ทุกรสชาติเหมือนกันฮะสำหรับนักเรียนนักศึกษามัธยมประถมปตรีปโทปเอกนะครับได้หมดเลยขอ้แค่มีบัตรนักศึกษามาครับอืม
โอ อ่ามีบัตรนักเรียนนักศึกษาก็มาเป็นส่วนลดได้ร้านนี้เปิดปิดกี่โมงวันไหนยังไงบ้างคะ
เปิด สิบโมงครึ่งถึง สองทุ่มครับแล้วก็จะปิดทุกวันพฤหัสฮะก็สามารถสั่ง
อืม
Delivery ได้ครับทั้ง Grab Food Line Man Robinhood Food Panda ครับหรือว่าจะทัก Facebook ทัก ไลน์ มาสั่งก็ได้ครับทักมาโอเคสั่งไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมากินที่ร้านหรือเดี๋ยวค่อยมารับ Take away เงี้ยก็ได้หมดเลยครับ
โหตอนนี้อยากชิมแล้วอ่ะเดี๋ยวยังไงวันนี้ค่ะต้องขอบคุณน้องอาร์ตมากๆเลยนะคะที่มาร่วมแชร์ข้อมูลดีๆแล้วก็ให้เราได้มาเยี่ยมชมที่ร้านแห่งนี้ด้วยขอบคุณนะคะ
อืมขอบคุณครับ
ขอไปชิมละ ถึงเวลาที่เราจะมาชิมกันแล้วนะคะเดี๋ยวเริ่มจากเมนูข้างหน้านี้ก่อนเลยดีกว่าค่ะข้าวแตนค่ะเดี๋ยวขอลองชิมซิว่าถ้าผสมโปรตีนจิ้งหรีดเข้าไปจะเป็นยังไง อืมกลิ่นหอม อืม จะมีความเป็นแบบถั่วขึ้นมาหน่อยๆแต่กลิ่นหอมรสชาติอร่อยมากเลย อืม นี่คืออัลมอนด์ทูเล่ค่ะนี่แผ่นแบบนี้ นี่เลย อืมกลิ่นอัลมอนด์หอมมาก หอมหวานมันมากๆค่ะ ต่อไปค่ะ เราจะมาชิมเบอร์เกอร์ไก่กันนะคะ ก็คือตัวขนมปังเนี่ยก็จะผสมโปรตีนจิ้งหรีดด้วย แล้วก็จะมี layer ของที่เป็นชั้นจิ้งหรีดด้วยเหมือนกันนี่ทุกคน ลองชิมซิเบอร์เกอร์จิ้งหรีดจะเป็นยังไง อืม รสชาติดีค่ะอันดับแรกเลยมีความรู้สึกว่าตัวขนมปังเองเขาจะมีความแบบกรอบนอกนุ่มในนิดนึงตรงขอบขอบขนมปังก็จะมีความกรอบๆแล้วก็เนื้อขนมปังข้างในก็จะนุ่มรสชาติมันกลมกล่อมแต่ก็ไม่รู้อยู่ดีนะถ้าถ้าไม่บอกนะว่ามีจิ้งหรีดเป็นส่วนผสมมาเพราะว่ามันไม่ได้กลิ่นหรืออะไรเลยแต่มันจะมีความความความนัวๆอย่างที่น้องบอกแล้วก็ความมันๆเพิ่มขึ้นอร่อยมากเลยค่ะเมื่อกี้เราชิมแบบมินิไปแล้วนะคะต่อไปค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูที่เป็น signature ไส้ทะลักมากเลยค่ะ เรียกว่าเป็นเบอร์เกอร์ไส้ทะลักก็ได้นะคะเนี่ยอืมกลิ่นหอมมากเลยอ่ะ อืม อืม พอเป็นเบอร์เกอร์เนื้อนะคะแล้วมีความรู้สึกว่า รสชาติมันเข้ากันมากเลยนะคือเหมาะมากๆสำหรับใครที่ชอบกินเนื้ออยู่แล้วมากินเมนูนี้แล้วก็มีส่วนผสมของตัวจิ้งหรีดขาวเข้าไปด้วยอ่ะมันเข้ากันได้ดีมากเลยอ่ะคือเบอร์เกอร์นี้คืออร่อยมากจริงๆค่ะทุกคนไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าจิ้งหรีดที่เราเคยเห็นแล้วก็เคยได้ยินเสียงเนี่ยพอเอามาทำเป็นเมนูอาหารจะทำให้เพิ่มรสชาติให้อร่อยขนาดนี้รวมไปถึงนะคะเรายังได้โปรตีนจากจิ้งหรีดอีกด้วยและที่สำคัญใครที่แบบอยากที่จะลดการบริโภคเนื้อสัตว์ใหญ่หันมาบริโภคเนื้อสัตว์แบบนี้แทนก็ดีด้วยเหมือนกันนะคะใครสนใจก็แวะมาที่นี่ได้ค่ะส่วนตอนนี้นะคะพอขอไปกินต่อก่อนแล้วเดี๋ยวจะพาไปอีกร้านนึงค่ะ อันนี้คือเป็นอะไรอะกล่องนม
อันนี้เป็นกล่องนมแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ ก็คือเป็นการอัดอย่างเดียวเลยค่ะ
อืม อืม
แล้วก็ออกเป็นแผ่น
ค่ะเอามาทำเป็นเหมือนผนังอะไรต่างๆได้
ใช้เป็นผนังได้เป็นเฟอร์ได้
The Destination.
บริษัทปตทสำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนหรือปตทสผเปิดศูนย์วิจัยเพื่อการสำรวจและผลิตปิโตรเลียม พี ที ที อี พี Subsurface Research Center หรือ พี เอส อาร์ ซี ที่นิคมอุตสาหกรรมไฮเทค จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อส่งเสริมองค์ความรู้ด้านการสำรวจและผลิตปิโตรเลียมของปตทสผภายในงานมีคุณไกรฤทธิ์อุชุกานนท์ชัย ประธานกรรมการ และคุณมนตรีลาวัลย์ชัยกุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารปตทสผพร้อมด้วยคณะกรรมการ ผู้บริหารระดับสูง และแขกผู้มีเกียรติร่วมในพิธีเปิด ศูนย์วิจัยเพื่อการสำรวจและผลิตปิโตรเลียม ปตทสผหรือ พี เอส อาร์ ซี พัฒนาขึ้นจากศูนย์วิจัยตัวอย่างหินที่ตั้งขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า โดยปัจจุบันภายใน พี เอส อาร์ ซี มีห้องปฏิบัติการวิจัยตัวอย่างหินและตัวอย่างปิโตรเลียม ซึ่งมีความทันสมัยทัดเทียมกับห้องปฏิบัติการวิจัยของบริษัทชั้นนำของโลก เพื่อการทดลองและวิเคราะห์ด้านธรณีวิทยา ครอบคลุมทั้งการวิจัย เพื่อการสำรวจและประเมินแหล่งปิโตรเลียม การวิจัยเพื่อการเพิ่มอัตราการผลิตน้ำมันและการวิจัยเพื่อการศึกษาเกี่ยวกับการดักจับและกักเก็บก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือ ซี ซี เอส ซึ่งจะช่วยให้ปตทสผ.
มีฐานข้อมูลด้านธรณีวิทยาที่มีคุณภาพ และเพิ่มโอกาสความสำเร็จในการสำรวจและผลิตปิโตรเลียม รวมถึงโครงการอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง ภายในศูนย์ยังมีการจัดแสดงนิทรรศการด้านธรณีวิทยาและธรณีฟิสิกส์ และการขุดเจาะเพื่อสำรวจและผลิตปิโตรเลียม สวนจัดแสดงชั้นหินจำลองและตัวอย่างหินหลากหลายชนิดจากทั่วประเทศไทย และอาคารเก็บตัวอย่างหิน ซึ่งเป็นศูนย์กลางในการจัดเก็บตัวอย่างหินที่ได้จากการขุดเจาะหลุมสำรวจและผลิตปิโตรเลียม ในโครงการต่างๆ ทั้งในและต่างประเทศกว่า หนึ่ง ล้านตัวอย่าง เพื่อใช้เป็นข้อมูลในการวิเคราะห์แหล่งปิโตรเลียม พี เอส อาร์ ซี ยังเปิดโอกาสให้นิสิตนักศึกษาและองค์กรต่างๆ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับกระบวนการสำรวจและผลิตปิโตรเลียม รวมไปถึงเทคโนโลยีต่างๆ ที่เกี่ยวข้องอีกด้วยค่ะ
การแบ่งปันหรือการให้คือวิถีชีวิตและพื้นฐานของสังคมไทยที่มีมาอย่างยาวนาน บ้างแบ่งปันเวลา บางคนแบ่งปันความสุข หรือแม้แบ่งปันโอกาส และยังมีการแบ่งปันที่คนให้ไม่รู้ตัว
รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก
สลากกินแบ่งรัฐบาลทุกใบล้วนเป็นส่วนหนึ่งของการแบ่งปัน เพื่อคุณภาพชีวิต เพื่อชุมชน เพื่อสังคม เราขอขอบคุณที่ให้โอกาสได้เป็นสะพานเชื่อมการแบ่งปันเหล่านี้ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
The Destination.
สนับสนุนโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล คุณคือผู้ให้ทุกการให้ให้คุณค่าที่ยั่งยืน
มาถึงร้านที่ สอง กันแล้วค่ะ ร้านนี้คือ Early บี เค เค นั่นเองอยู่ไม่ไกลกันเลย เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ก็คือน้องเคนะคะ เจ้าของร้าน Early บี เค เค นั่นเองค่ะโหอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นะว่าใครที่แบบเป็นสายรักโลก Pet Friendly หรือว่าเอ่อ Refill Station นะต้องมาที่นี่ให้ได้เลยเพราะว่าร้านนี้เขามีครบเลย อยากรู้ว่าทำไมเราถึงทำคาเฟ่ออกมาเป็นสไตล์นี้อะคะน้องเค
ค่ะก็ตอนแรกที่ทำร้านออกมาเป็นแนวนี้มันเริ่มจากที่เคชอบแล้วก็เครู้สึกว่าเรื่องพวกนี้ทุกวันนี้มันเป็นเรื่องที่มันเหมือนมันคืออนาคตแล้วเคก็มองว่าเคอยากสื่อสารให้คนที่เข้ามาเนี่ยกลับจากร้านเคไม่ได้ได้แค่แบบกาแฟอาหารเบเกอรี่แต่ว่าได้อย่างอื่น
อืม อ่า อืม
take out กลับไปด้วย
อ
ก็เลยอยากสื่อืสารให้มันดูแบบไม่อึดอัดสบายๆแล้วก็อยากสอดแทรกให้เขาเห็นนะวัสดุพวกนี้ที่เรานำมาทำเป็นร้านจริงๆเนี่ยมันใช้ได้แล้วก็
ม อ๋อ
Practice ในการทำธุรกิจในการทำร้านกาแฟเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว
อ่า
มันไม่จำเป็นว่าเราต้องแก้วพลาสติก take away take away ตลอดเคก็พยายามจะใช้แก้วกระดาษใช้กระป๋องที่เป็นอลูแล้วก็มีแก้วให้กินที่ร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบ
อื มอืม อ่า ค่ะ
offer พวกส่วนลดสำหรับคนที่นำคอนเทนเนอร์มาทานเองเพื่ออยากสร้าง awareness ให้คนสนใจเรื่องนี้มากขึ้น
อืม โอ้ อย่างอันนี้ที่เห็นนี่คือเป็นอะไรอะคะน้องเค
อันนี้ที่เห็นก็คือเป็นเป็นขวดแก้วค่ะแล้วก็มีพวกแบบขวดเครื่องดื่มชูกำลังนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่เอามาแบบเหมือนตีให้แตกตรงนี้แล้วก็ขัดขัดตรงนี้เลยค่ะก็คือเหมือนแบบตอนที่ผิดผิดก็ต้องทุบทิ้งแล้วก็ทำใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ขวดแก้วอ่า อ๋อ อ่ะ โอ้โห อืมถึงบอกว่ากว่าจะได้มาโครงสร้างต่างๆของร้านก็เลยแบบต้องใช้เวลานิดนึงลองผิดลองถูกไปด้วย
แล้วเคก็พยายามจะเลือกวัสดุที่สมมติคนเดินออกจากร้านเคอะค่ะเป็นวัสดุที่เราเห็นในชีวิตประจำวันให้เขานึกออกภาพแล้วก็
อืม
relate กับชีวิตเขาได้ง่ายเคก็เลยเลือกมาจากอะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับเครื่องดื่มทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นแบบกล่องนมขวดแก้วหรือว่าอันนี้ก็คือฝาขวดน้ำ
อ่า อืม อืม อ๋อเหรอ
ใช่เพื่อให้คนเห็นว่าทุกอย่างเนี่ยมันอยู่รอบตัวเราหมดเลยนะ
อันนี้คือเป็นอะไรอะกล่องนม
อันนี้เป็นกล่องนมแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะใช่คือถ้ามาดูใกล้ๆอะค่ะก็จะเห็นว่ามันจะมีโลโก้
อืม
ต่างๆอยู่
มันคือกล่องนมผสมกับอะไรอะ
เป็นกล่องนมร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะแล้วก็แบบใน
หรอ
process การทำ
อ๋อ
เขาไม่ได้ใช้สารเคมีก็คือเป็นการอัดอย่างเดียวเลยค่ะแล้วก็ออกเป็นแผ่น
อืม อืม ค่ะตัวออกมาเป็นแผ่นอย่างนี้ก็คือเอามาทำเป็นเหมือนผนังอะไรต่างๆได
ใช้เป็นผ้นังได้เป็นเฟอร์ได้ตรงนี้จะเป็นโซนพวก refill station แล้วก็ merchandise ที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมค่ะ
อ่า เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า นี่ จริงๆแล้วเจ้าของร้านตัวจริงคือ
นี่
น้องๆนี่เองนะคะ
ลิน
โอ้น่ารักมากเลยอ่ะถ้าเกิดว่าใครที่เหมือนกับว่าเอ่ออยากจะมา refill สบู่ล้างมือน้ำยาซักผ้าอะไรต่างๆที่นี่ก็มีด้วยแล้วก็มีสินค้าจำหน่ายด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะอย่างตัวนี้เคก็จะแบ่งเป็นแบบเป็น
อืม
people กับ pet ให้มันเข้าใจง่ายๆเลยว่ามันมาที่นี่มีทั้งของคนและของสัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงที่ไม่ใช่แค่สุนัขก็ได้แบบแมวก็ได้มีพวกอ
อ๋อ อืม
cเซสซอรี่ของน้องหมาน้องแมวตรงนี้แล้วก็อันนี้เป็นของคนค่ะ
อืม ค่ะ
ใช่แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเสื้อผ้าที่เป็นเหมือน second hand นะคะก็คือจะเป็นของเคแล้วก็ของเพื่อนๆกันที่แบบสนใจอยากจะมาเข้าแบบพวก
อ๋อ
circular ในการแบบส่งต่อเสื้อผ้าที่เราไม่ได้ใช้แล้ว
อืม โอ้ยดีจังเลยนี่ทั้งหมดนี้ก็เป็นพื้นที่บริเวณชั้นหนึ่งนะ
ค่ะ
แต่ว่าก็จะมีชั้นบนอีกด้วย
ใช่ค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวก่อนที่เราจะขึ้นไปนะคะ อยากจะรู้ว่าที่นี่เนี่ยเห็นบอกว่ากาแฟก็อร่อย ของกินก็อร่อย มีเมนูอะไรแนะนำบ้างแล้วแต่ละเมนูมีความเกี่ยวเนื่องกันยังไงกับแบบความ eco ของเราปะ
ก็มีอย่างกาแฟจริงๆกาแฟก็ออกแบบให้มันเป็น everyday process ที่เราชอบกินอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อย่างอาหารก็จะเป็นอาหารที่ทุกเมนูถ้าลูกค้าดูอะค่ะทุกเมนูจะเป็น
ค่ะ
ingredient ที่แชร์กันทั้งหมดเพราะว่าเคต้องการจะทิ้งให้น้อยที่สุด
อืม เรียกว่าทุกกระบวนการนะคะในการทำร้านนี้คือผ่านผ่านการคิดความตั้งใจต่างๆมาแล้วเอาเป็นว่าตอนนี้อยากชิมเมนูของที่นี่แล้วค่ะเดี๋ยวยังไงฝากน้องเคลองแนะนำนิดนึงว่าเมนูอะไรบ้างดีแล้วเดี๋ยวจะขึ้นไปชิมข้างบนเนาะ
ได้ได้เลยค่ะ
โอเคค่ะ
signature ของทางร้านนะคะตัวนี้เรียกว่า corn ribs คือเราออกแบบให้เหมือนเวลาคนทานเหมือนทานพวกแบบ
อืม
pork ribs พวกกระดูกหมูอะค่ะก็คือแทะแทะกินเอา
อืม
The Destination.
เข้มข้นแน่ศึกดวลเดือดของสองทีมหัวตาราง ระหว่างอาร์เซนอลที่ยังหวังลุ้นแชมป์ปะทะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่กำลังกระหายชัยชนะ ใครจะกระชากสามคะแนนเต็มในนัดนี้ไปได้ ห้ามพลาดนิวคาสเซิลยูไนเต็ดพบอาร์เซนอล วันอาทิตย์ เจ็ด พฤษภาคม ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีทาง True Premier Football หนึ่ง ช่อง หกศูนย์ศูนย์ และ True Premier Football สอง ช่อง หกศูนย์สอง ที่ True Visions สดครบทุกแมตช์ที่นี่ที่เดียว สมัครแพ็กเกจเสริม True Premier Football เอช ดี Plus ได้แล้ววันนี้ถึง ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สมัครทางออนไลน์ สแกน โทร ศูนย์สอง เจ็ดศูนย์ศูนย์ แปดศูนย์ศูนย์ศูนย์ กด สาม หรือที่ True Shop Lotus Makro และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ
The Destination.
นี่เราก็ขึ้นมาที่ชั้นสองแล้วนะคะโอ้โหเมนูอาหารข้างหน้านี่คือกลิ่นหอมมากแต่ก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องเมนูอาหารพูดถึง decorate ชั้นสองก่อนดีกว่าเนาะ
ค่ะ
คือพอขึ้นมาชั้นนี้เราจะเห็น facade ที่เป็นขวดแก้วชัดเจนมากๆแล้วก็จะเป็นช่องแสงต่างๆชั้นนี้เรามีการตกแต่งอะไรยังไงบ้างคะ
ก็ชั้นนี้พวกเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดอะค่ะก็จะทำมาจาก
อืม
ไอตัววัสดุที่เป็นแผ่นอัดกล่องนมห้องได้ออกแบบให้เป็นเหมือนแบบกึ่งกึ่ง
อ่า
workshop place ค่ะคือฝั่งนั้นจะทำเป็นผนังขาวไว้แล้วสำหรับเวลาเราจัดเวิร์กช็อปเราก็ยิงโปรเจคเตอร์ตรงเนี้ยทุกหมดก็เป็น movable ด้วยค่ะก็คือแบบขยับได้เวลาแบบคนมาเวิร์กช็อปใช่ค่ะก็จะไม่ได้
อ่าฮะ เคลื่อนย้ายได้หมดอืม
fix แล้วก็ด้านบนตรงนี้ก็จะมี skylight ที่ไว้ให้ต้นไม้เขาโตแล้วก็สมมติลูกค้ามาทำงานช่วงเช้าอะค่ะก็จะไม่ได้เปิดไฟเพราะให้เขาใช้แสงธรรมชาติ
ค่ะ อืมเห็นมีทั้งพัดลมมีทั้งแอร์เลยอ่ะ
ค่ะ เพราะว่าเคเปิดแอร์เป็นเวลาค่ะก็จะแบบเปิดแอร์ช่วงกลางวันแบบสักสิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดครึ่งที่มันร้อนๆหน่อยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ปิดช่วงแบบเย็นๆก่อนปิดร้านใช่
อ๋อ อืม
คืออยากให้คนเหมือนจริงๆลองอยู่กับธรรมชาติให้มากขึ้นว่าจริงๆมันก็มันก็ไม่ได้ร้อนขนาดนั้นนะคือเราอาจจะอย่างเมืองไทยมันร้อนออกจากบ้านก็
อืม อืม
ไม่ไหวไม่ไหวเข้าห้างแต่จริงๆแล้วถ้าเราลองนั่งแป๊บนึงทำใจร่มๆแป๊บนึงมันจริงๆมันอยู่ได้มันก็มีพัดลมมีต้นไม้จริงที่เราใช้มันก็จะเย็นขึ้น
อ่า อ่าฮะ อ๋อ อ๋อมีต้นไม้จริงหมดเลยชั้นนี้ คราวนี้ค่ะมาพูดถึงเมนูอาหารบ้างดีกว่า อันนี้เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น แต่ว่าจริงๆแล้วเมนูของที่ร้านนี้เขามีเยอะมากๆเลยนะ เดี๋ยวให้น้องเคสเล่าให้ฟังดีกว่าว่าเป็นเมนูอะไรบ้าง
ได้ค่ะอย่างตัวนี้เลยตัวนี้เป็น
ค่ะ
signature ของทางร้านนะคะตัวนี้เรียกว่า corn ribs ค่ะ
อื ม อ่า
ทำมาจากข้าวโพดคือเราออกแบบให้เหมือนเวลาคนทานเหมือนทานพวกแบบ pork rib พวกกระดูกหมูอะค่ะก็คือแทะแทะกินเอา
อืม กลิ่นหอมมาก
ค่ะแล้วก็อย่างตัวนี้เป็น avocado toast ค่ะ
ค่ะ
ก็จริงๆที่นี่จะมีเมนูทั้งแบบวีแกนด้วยแล้วก็แบบธรรมดาด้วยค่ะ
อ่า อื มนี่อันนี้นะคะ ถือว่าเป็นเมนูแบบสุขภาพเลย
เครื่องดื่มอ๋อเครื่องดื่มนี้เป็นเป็น best seller ด้วยค่ะขายดีค่ะก็อย่างตัวนี้เป็นยูสุเอสเปรสโซ่
อืม นี
ยูสุทางร้านเราใช้ยูสุสดค่ะไม่ได้ใช้พวกไซรัปมันก็จะแบบไม่ได้เปรี้ยวโดดแล้วก็ความหวานเราใช้น้ำผึ้ง
่ ค่ะ อ๋อ อืม อื
ค่ะแล้วก็ใส่ช็อตกาแฟ
ม เมนูนี้ก็น่าจะแบบ fresh fresh นิดนึงอะไรอย่างนี้เนาะส่วนอันนี้ล่ะ
ใช่ใช่ค่ะ อันนี้เป็นทีรามิสุลาเต้ค่ะก็เวลาทานก็จะเหมือนทานพวกขนมทีรามิสุ
ค่ะ อื
ค่ะ
ม โอ้โห แล้วทำไมเราต้องมีช้อนอันนี้ด้วยคะ ช้อนนี้ไว้ทำอะไรอ่ะ
ใช่อันนี้เป็นช้อนเครื่องดื่มค่ะเพราะว่าเนื่องจากว่าทางร้านเนี่ยไม่เขาเรียกอะไรนะไม่สนับสนุนการใช้หลอดแต่ว่าเราก็
อ๋อ
มีให้ถ้าจำเป็นจริงๆเป็นหลอดกระดาษค่ะก็เราก็จะเสิร์ฟพร้อมกับช้อนอันนี้เพื่อให้คนๆแล้วก็ลองยกทานดู
ค่ะ อืม อ๋อ
ใช่
ให้น้องเคฝากร้านหน่อยดีกว่า ร้านนี้ตั้งอยู่ที่ไหนเปิดปิดยังไงบ้างคะ
โอเคได้ค่ะร้านเคตั้งอยู่ที่หมู่บ้านสัมมกรนะคะรามคำแหงร้อยสิบก็เปิดปิดวันธรรมดาเคเปิดแปดโมงปิดห้าโมงเย็นค่ะวันเสาร์อาทิตย์เปิดแปดโมงครึ่งปิดหกโมงเย็นแต่ร้านจะปิดทุกวันอังคารนะคะตอนนี้ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ช่องทางถ้าเกิดว่าใครที่สนใจสามารถเข้าไปหาที่ไหนยังไงได้บ้าง
อ๋อก็จะมี Facebook กับ Instagram ค่ะก็ชื่อ Early บี เค เค ค่ะค่ะแล้วก็
อืม
ไลน์ แอดก็มีเป็น Early บี เค เค เหมือนกันค่ะหรือสมมติว่าอยากโทรมาสอบถามอะไรทางร้านก็ search ใน Google Map ได้มีเบอร์โทรศัพท์ใส่ไว้แล้วค่ะ
อ่าถ้าเกิดว่าใครสนใจกิจกรรมต่างๆนะคะ ก็สามารถอัปเดตได้ผ่านทาง Facebook Page ด้วย วันนี้ขอบคุณน้องเคมากนะคะ ตอนนี้กลิ่นอาหารคือหอมมากเลย เดี๋ยวจะขอไปชิมต่อแล้วขอบคุณค่ะ
ได้ได้ได้ขอบคุณค่ะ
อืม อันนี้กลิ่นหอมมาก ขออนุญาตใช้มือชิมนะคะ หอมอร่อย หวานข้าวโพดมากเลยค่ะ อืม รสชาติกำลังดีและกรอบด้วยนะคะ นี่ corn rib อร่อยมาก ต่อไปชิมอะโวคาโด โอ้โห ตัว toast คือมีความกรอบมาก แล้วอะโวคาโดของเขามีความแบบมันๆนะคะ อันนี้เป็นเมนูสุขภาพที่ถือว่ารสชาติดีมากเลยนะคะ รวมไปถึงซอสที่เขาราดด้วยก็จะแบบตัดเปรี้ยวนิดๆ อร่อยมากค่ะ แบบเดี๋ยวเรามาชิมเมนูเครื่องดื่มกันบ้าง เนื่องจากไม่มีหลอดนะคะ แต่ว่าเมนูเนี่ยมันต้องแบบคนให้มีความเข้ากันนิดนึง ทางร้านเขาก็เลยให้ช้อนมาด้วย แล้วก็ คนนิดนึงก่อนที่จะชิมนะ โหกลิ่นหอมมากเลย นี่เลยค่ะ นี่หอมมากเลยค่ะ หอมหวานมันมาก อืม อันนี้เราก็ชิมแบบหอมหวานมันไปแล้ว คราวนี้เรามาเมนูกาแฟที่แบบว่าให้ความสดชื่นสดชื่นบ้างดีกว่านะ เราก็ต้องคนอีกเหมือนกัน ให้ยูสุกับกาแฟเขาเข้ากันนะคะ อันนี้ก็น่าจะแบบ เข้มๆผสมกับเปรี้ยวๆนิดนึง อืม อันดับแรกเลยคือกลิ่นยูสุของเขาคือแบบหอมขึ้นมาเลยเพราะว่าเขาใช้ยูสุสดๆนะคะ กินไปแล้วรู้สึกแบบสดชื่นมากๆเลย ตื่นแน่นอนค่ะ อืม ชิมครบแล้วนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวขอไปกินจริงจังแล้วนะ มาถึงช่วงพิเศษสำหรับแฟนๆรายการ The Destination แล้วนะคะเรามีของที่ระลึกประจำสัปดาห์มอบให้ด้วยค่ะ ถ้าหากว่าตอบคำถามของเราได้ถูกต้องคำถามประจำสัปดาห์นี้มีอยู่ว่าสองร้านที่พราวพามาในวันนี้เนี่ยมีชื่อว่าร้านอะไรบ้าง และตั้งอยู่ที่ไหนนะคะ ถ้าหากว่าใครทราบคำตอบแล้วนะคะ ส่งคำตอบมาได้เลยค่ะที่ Facebook The Destination ประทับใจที่ปลายทาง พร้อมทั้งบอกเหตุผลด้วยนะคะ ว่าชอบช่วงไหนของรายการเพราะอะไร ผู้โชคดีก็รอรับของที่ระลึกอยู่ที่บ้านได้เลยค่ะ ส่วนตอนนี้ไปฟังเฉลยแล้วก็ชมรายชื่อผู้โชคดีประจำสัปดาห์ที่แล้วกันก่อนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ร้านแรกที่พอพาไป Bounce the Taste of Cricket นะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นร้านอาหารทางเลือกสำหรับใครที่อยากจะลองอะไรใหม่ๆ อยากให้ลองเปิดใจดูค่ะ เพราะว่าโปรตีนจากแมลงนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกอาหารเหมือนกัน ถือได้ว่าเป็นอาหารในอนาคต แล้วก็รวมไปถึงยังได้ประโยชน์ในเรื่องสุขภาพอีกด้วย ได้โปรตีนแบบเต็มๆเลยด้วยที่สำคัญคืออร่อยมากๆด้วยค่ะ ส่วนร้านนี้ค่ะ Early บี เค เค นะคะ ก็เป็นคาเฟ่สำหรับคนที่รักโลกนั่นเอง ใครที่ชื่นชอบเรื่องราวแบบนี้เหมือนๆกัน ก็มาแชร์ประสบการณ์ มาหา community ใหม่ๆที่นี่กันได้นะคะ ก็อยู่ไม่ไกลเลยรามคำแหงร้อยสิบนั่นเองนะคะ หมู่บ้านสมกรแวะมากันได้ทั้งสองร้านเลยค่ะส่วนวันนี้นะคะหมดเวลาของรายการแล้วค่ะ ถ้าหากว่าใครรับชมไม่ทันไปชมย้อนหลังกันได้ที่ Facebook The Destination ประทับใจที่ปลายทาง สัปดาห์หน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีกต้องคอยติดตามนะคะอ๋อแล้วก็อย่าลืมค่ะ หาเวลาออกมาท่องเที่ยวเพื่อเก็บเกี่ยวความประทับใจกันด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ครบทุกประเด็นข่าวสำคัญรอบวัน
เกาะติดสถานการณ์เด่นทั่วโลก
เจาะลึกข่าวเศรษฐกิจทั้งในและนอกประเทศ กับผมโมไนเย็นบุตร
ชนทิชาอัศวานิช ชวันจันทรัพย์ และกาญจนาทัพจีน
ทุกวันเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกากับ ที เอ็น เอ็น News ข่าวเย็น ทาง ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก และ True Vision ช่อง เจ็ดเจ็ดเจ็ด
เรื่องราวรอบโลกจะไม่ไกลตัวอีกต่อไป คุณจะไม่พลาดทุกข่าวสำคัญ ที เอ็น เอ็น World Today พร้อมนำเสนอสถานการณ์ร้อน รอบด้านมาให้คุณถึงหน้าจอ ทั้งบทวิเคราะห์เจาะลึกเข้มข้นด้วยกราฟิกประกอบภาพ